สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับอนุวัฒน์นะฮะ วันนี้ก็พามาดูนะฮะตัดร่องสุดท้ายแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาสรุปยอดให้ดูว่า ล็อกเนี้ย เนี่ยล็อกเนี้ย ที่ตัดไปเนี่ย ได้เท่าไหร่ครับ ส่วนล็อกที่ผมลงลงไว้ให้ดูอ่ะ ก็ประมาณนั้นเลยครับ ทุนบางบางที่อ่ะบางพื้นที่อ่ะมันอยู่ที่ว่าเราปลูกกี่ไร่กี่ไร่จะลงทุนไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆนะครับ <coughs> เพื่อนๆบางคนถามว่า <coughs> ขอโทษครับ <coughs> เพื่อนๆบางคนถามว่า มีตลาดรองรับไหม ก็ทุกภาคนะครับ ทุกภาคนะฮะ ผมโพสต์ลงกลุ่มไปเนี่ย ก็จะเป็นทุกภาคเลยที่ เขาใช้กันนะครับ แต่ บางทีเขาอยู่ไกลเขาก็มาเอาแล้วมันไม่คุ้ม หลักๆเลยที่ มีคนสั่งมานะครับ ที่ว่าวิ่งลงส่งใต้ก็มีนะฮะอีสานนะครับ หลักๆเลยจะอีสานกับใต้นะครับ ทางอีสานโซนใต้ หลักๆเลยที่เขาใช้กันนะฮะเพราะว่า อ้อยเนี่ยเราเราไม่จำเป็นหรอกครับว่าจะต้องเป็นอ้อยอะไรสายพันธุ์ไหนนะครับขอขอแค่มันเป็นสายพันธุ์คั้นน้ำนะครับขอแค่มันเป็นสายพันธุ์คั้นน้ำก็คือใช้ได้หมดนะครับ แล้วก็ความหวาน หรือความหอมอะไรก็อยู่ที่สายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์แต่สิงคโปร์เนี่ยถ้าเกิดเราอยากให้หวานเลยอ่ะ เราก็ปล่อยไว้ได้ครับแปดเดือนเก้าเดือนสิบเดือนได้หมดนะครับแต่แค่ว่าอ้อยแก่เกินเนี่ยใส่น้ำแข็งได้นะครับแต่แค่ว่าน้ำปริมาณน้ำเขาก็จะน้อยลงนะฮะหลักๆเลยที่ตัดอ้อยกันอายุเจ็ดเดือนเนี่ย คือปริมาณน้ำเขาเต็มลำนะครับเขาเต็มลำเขาเกินตัว นะครับหลักๆเลย นะฮะแต่ถ้าเกิดเราแบบว่า อยากเอาตัวเนี้ยไม่ผสมอะ ก็ปลูกได้ครับ แปดเดือนเก้าเดือนแปดเดือนเนี่ยอ้อยแปดเดือนใส่น้ำแข็งได้แล้วครับ สิบหก สิบเจ็ดแล้วครับสิบเจ็ดบิกกับประมาณนี้ครับอ้อยแปดเดือนนะ นะครับ ก็เนี่ยที่ผมให้ดูเนี่ยก็เนี่ยลำละสิบสามบาท สิบสามบาทแล้วก็ห้าบาทนะครับ อย่างกับที่ผมลงไปเงี้ย สองไร่ ก็ลงทุนไป สามสี่ หมื่นก็ได้มาแสนกว่าบาทนะครับกำไรเหลือแสนกว่าบาท ก็อยู่แล้วแต่พื้นที่นะครับส่วนอ้อยสิงคโปร์เนี่ย ปลูกได้ทั้งดินนาดินเหนียวดินร่วนดินซุยนะฮะไม่เหมาะกับดินดานนะครับ นะฮะดินปนทรายก็ได้นะครับ อยู่ที่การดูแลรักษาด้วยนะครับ ก็จะมาตอบเพื่อนๆเลยว่าอ้อยสายพันธุ์เนี้ย ถ้าใครปลูกก็ขายได้หมดฮะตลาดรองรับหมดนะครับ ไม่ว่าจะฝั่งลาว อ่า แล้วก็ เวียดนาม มาเล หลักๆเลยเขาก็จะข้ามมาเอานะครับ แต่ที่ข้ามมาเอานี่คือเขาเอาเยอะนะ ไม่ใช่พ่อค้าแบบว่าเล็กๆเจ้าเล็กๆนะ ส่วนมากจะเอาไปทีก็ห้าตัน สี่ตันครึ่ง ห้าตันประมาณนี้นะครับ นี่หลักๆเลยก็ลงใต้นะ ลงใต้แล้วก็เขตปริมณฑลนะ หลักๆเลย ลงใต้ก็จะอยู่ที่ประมาณสี่ตันห้า ห้าตันนะครับ หลักๆเลยนะฮะ ส่วนมากลงใต้ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ้อยสิงคโปร์นะฮะ เพราะว่าหลักๆเลยที่เขาชอบใช้กันนะคือมันหอม มันหอมแล้วปริมาณน้ำเขาเยอะ และอีกอย่างหนึ่งเราปอกง่ายไง มัน มัน มันไม่หนักแรงนะครับ มันไม่หนักแรง ถ้าเกิดเป็นสายพันธุ์อื่นๆ มันก็จะแข็งหน่อยแล้วมันก็จะหนักแรง แต่ตัวเนี้ยเอาไปใส่เครื่องปอกไม่ได้นะครับ ลำแตกนะ เพราะว่า เปลือกเขาบางแล้วมันนิ่ม ลำมันนิ่ม ขนาดเรามัดเสร็จแล้วเนี่ย เราโยนกระแทกแรงๆก็ช้ำแล้วนะครับ อ้อยตัวเนี้ยนะฮะ นะครับ อ้อยเนี่ย ถ้าเกิดเราจะไปให้แบบว่าเอาเราเอาไปคั้นน้ำ สมมติว่าแบบว่า อ่าพ่อค้าเล็กๆเนี้ย ขายแบบว่า ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่อยากอยากเอาไปคั้นสักอาทิตย์หนึ่งเนี้ย ก็อ้อยพวกนี้นะ จะอยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งถึงสิบวันนะครับ นะฮะ นานกว่านั้นก็ได้แต่เราต้องตัดไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันจะแดงไปเรื่อยๆนะครับ อ่า ส่วนที่จะเอาไปไว้เนี่ย เพื่อจะให้เขาอยู่ได้นานๆเนี่ย คือเราเอาไปตั้งไว้นะครับ เอาไปตั้งพิงกับกำแพงไว้ อย่าเอาไปนอนนะครับ ถ้านอนเสียไว้นะ แต่ถ้าเกิดเราไปตั้งพิงกับกำแพงไว้อะนะครับ มันจะอยู่ได้เป็นสิบวันนะครับ แต่เราแค่ตัดไอ้แดงๆ ปลายแดงๆออกไปแค่นั้นเองนะครับ บางคนบอกว่าปลูกยากหนอนลงเยอะสารพัด แต่ถ้าเรามีวิธีเราดูแลดีๆ แบบใส่ใส่สูตรยาแบบที่ผมบอกรับประกันนะฮะ ไม่มีนะครับ จะเป็นแบบนี้เลย เห็นไหม ลำเกี้ยงเกานะครับ ลำเกี้ยงเกา นะฮะ ลำเกี้ยงเกา ก็จะเป็นแบบนี้เลย ไม่มีหนอน ไม่ไม่มีเพี้ย ไม่มีอะไร ไม่ ไม่มีอ่ะ คือไม่มีเลยครับ ไม่เจอเลยฮะ ตั้งแต่ตัดมาสองดงสามดงนี้ไม่เจอแล้วนะฮะ ไม่มีเลยนะครับ นะครับ ของพวกนี้เราต้องใส่ก่อนนะครับ ใส่ก่อน อย่าไปให้มันเป็น ถ้าเกิดเป็นแล้วเราไปใส่อะมันจะไม่ทันนะครับ นะฮะ ต้องทำก่อนนะฮะ อย่าไปแก้ที่หลังนะครับ ก็คือพอครบอายุเขาเนี่ยพอเริ่มมีป้องเราใส่ได้เลย นะฟีโนคาร์บ หกจี หว่านกอกยอดเลย นะครับ แล้วเพื่อนๆไปลองดูว่าจริงแบบที่ผมพูดไหมนะฮะอยากให้เพื่อนๆได้ทดสอบด้วยตัวเองนะฮะไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ฮะ ไม่ต้องเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้อยากให้เพื่อนๆไปไปลองเทสเอา นะครับมัน มันจะดีกว่าเราไปฉีดยาที่แบบว่า เป็นยาน้ำยาขวดแก้วอะไรประมาณนี้มันดีกว่าเยอะ นะครับอย่างกับยาพวกนั้นมันต้องใส่ยาจับปงจับใบใส่นู่นใส่นี่ ถ้าอย่างนี้หว่านกอกยอดเลยคือจบ นะครับถ้าเกิดได้น้ำฝนด้วยน้ำค้างด้วยแจ๋วเลยฮะโอ้โห ผมจะบอกว่ามันออกฤทธิ์ไวมากนะครับ นะฮะ แล้วถ้าเกิดหนอนลงแล้วเนี่ยเราฉีดไม่ค่อยอยู่หรอกเพื่อนๆเพราะว่าอะไรรู้ไหม เราฉีดกอกยอดเราเราฉีดกอกยอดใช่ไหมแต่ตัวหนอนนะมันไม่ได้อยู่ข้างนอกนะมันอยู่ข้างใน มันอยู่ในลำมันอยู่ในลำนะ <coughs> แต่ที่ผมบอกเนี่ยฟีโนคาร์บเนี่ย มันสามารถใช้ได้กับหนอน เพลี้ยมด ปลวก นะครับ แล้วก็พวกตะขาบพวกอะไรเงี้ย เรียบร้อยหมดฮะ ถ้าเกิดเป็นพวกพวกโพงมดโพงปลวกนะถ้าอยู่กับโคนอ้อยนะ หว่านไปเลยฮะเรียบร้อยกระเด้งหมดฮะไม่เหลือฮะ แม้แต่ตัวเดียวก็ไม่เหลือครับเสร็จหมดฮะพวกนี้ นะครับลองไปใช้ดูนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ก็มีอะไรก็จะมาลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ นะฮะ มีอะไรเราก็จะมาลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกประมาณสัก สักอาทิตย์หนึ่ง อีกสักอาทิตย์หนึ่งผมจะมาให้ดู อ้อยตอที่ผมทำไว้ที่ผมลงไปคลิปล่าสุดนะจะให้ดูว่ามันโตไวไหม อ้อยตอโตไวมากนะครับเพื่อนๆ โตไวมาก อ้อยสิงคโปร์สามารถไว้ได้สามตอสี่ตอก็ไว้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดหลายตอเราก็จะหนักปุ๋ยหน่อย นะฮะ โอเคครับ อ่าแล้วก็มีเรื่องนึง มีเพื่อนๆถามมาว่าฝนตกบ่อยๆอ่ะน้ำไม่ดำหรอไม่ดำครับเพราะว่าเราเราขุดร่องแบบนี้เห็นไหมพอมันตกปุ๊บเนี่ยในช่องนี้มันก็จะไหลออก มันไม่ขัง มันไม่ขังมันก็จะทำให้ให้แบบว่า ให้อ้อยไม่ไม่ไม่ดูดซึมน้ำจนเกินไปถ้าเกิดแบบถ้าเกิดน้ำขังได้อ้อยอ่ะมันจะดูดซึมน้ำจน จนแบบว่ามันขึ้นไปเลี้ยงยอดมันนะฮะขึ้นไปเลี้ยงยอดมันแล้วทีนี้มันก็จะทำให้ความหวาน ความหวาน ลดลงสีน้ำเปลี่ยน บางที่ถ้ามันกินเยอะจัดมันแห้งจัดมันอาจจะเป็นสีดำเลยก็ได้สีน้ำตาลเลยก็ได้ นะครับ แล้วก็ จะบอกมือใหม่สำหรับสายคั้นน้ำนะถ้าเกิดอ้อยไม่แก่เกินกรุณาอย่าไป คั้นสุดยอดนะครับเพราะว่า เกิดเราคั้นสุดยอดอะมันจะทำให้น้ำเปลี่ยนนะฮะเป็นสีน้ำตาลนะครับ นะฮะ ถ้าเกิดเป็นอ้อยแก่คั้นได้เลยฮะสุดยอดไปเลยยันปลายได้เลยฮะแต่ถ้าเป็นสภาพนี้นะคั้นได้ยันปลายเลยครับ นะฮะ จะได้ไม่ต้องไปตัดยอดทิ้งเยอะนะครับ โอเคครับผมฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ